สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Evo ไดลิส step ใหม่ครับอ่าหลังจากที่ถูก nerf เปอร์เซ็นต์ลงเนาะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่ง step นี้ครับ ตอนแรกครับหลังจากที่เขา nerf ลงครับ ผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาครับ บังเอิญว่าครับผมก็ได้คิดเซตใหม่ครับอ่าเปลี่ยนจากเลนมอนเตอร์ เปลี่ยนจากเซตของเลนมอนเตอร์มาเป็นเซตนี้แทนครับอ่าเซตนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับอืมเล่นได้ทั้งวิกเล่นได้ทั้งล้มครับอ่าไม่ต้องแคร์จุดสตาร์ทครับเซตนี้อ่าเพียงแค่มี dimension ครับแล้วก็รองเท้านินจา คู่นี้เนาะอ่ะ ซึ่งเซตนี้ครับอ่า มันจะ work สักแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ซึ่งแผนที่ครับที่ผมจะเล่นก็คือเป็นแผนที่ arena ครับอ่าโอเคครับจัดไปเลย อ่ามาดูกันทีครับว่าเซตนี้มันจะ work หรือเปล่าครับอ่า ตามจริงแล้วเซตนี้มันสามารถล้มได้นะครับอืมล้มได้อ่าเมื่อเรา warp กลับเมืองปุ๊บเราก็ทำการเชิดฝ่ายตรงข้ามครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่า เชิดปุ๊บเราถ้าฝ่าหากว่า
เย้
แถวนั้นน่ะไม่มีเมืองของเราอยู่ตรงนั้นเนาะเราก็วางหลุมดำแล้วก็บังคับฝ่ายตรงข้ามลงหลุมดำให้ตกมาที่เมืองของเรานะครับอ่านี่คือแผนที่ผมวางไว้นะครับอ่ะก็ทอยไปที่สิบนะครับ
เลย
โอเค อ่า
สิบ
อันนี้เป็นตัวอะไรอืมเป็นตัวลิงก์ครับอ่ะ โอเคอันนี้เราออกครับ dimension เราออกเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมติดคุกเนาะ อ่าแล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับอืมแล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์เราออกครับรองเท้านินจาออกครับอือ ถ้าหากว่ารองเท้านินจาเราออกครับ ออกบ่อยๆนะครับก็คือเป็นเรื่องดีสำหรับเราครับเราก็จะได้ทำการคอยสอดไปเรื่อยๆครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ออกอีกไหมโอ้โหไม่ออกแล้วครับจังหวะนี้ อ่า คลิปนี้อ่าก็คือ อ่าผมได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขไอ้เรื่องของอ่าที่มันแหลกครับแล้วก็เสียงเกมที่มันดัง นะครับอันนี้ตอนนี้ผมได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับได้อ่ากำลังรับชมอยู่นะตอนนี้สามารถแจ้งผลการรับชมรับฟังได้นะครับใต้คลิปนี้เลยได้เนาะ อ่าใต้คลิปนี้เลยนะครับ หกครับเบิ้ลหกหน่อยโอ้โหไม่เบิ้ลให้เลย ไม่เป็นไรครับอ่า ก็มาตรงนี้ก่อนครับ
ที่จะย้าย
เราจะเล่นได้ทั้งวิกทั้งล้มครับ สวยตอนนี้รองเท้านินจาออกครับเดี๋ยวผมจะเล่นล้มให้ดูครับอ่าวางหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ครับขอเชิดออกหน่อยอือหือเชิดไม่ออกครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหกะว่าจะโชว์สักหน่อยไม่ได้เลย อ่ะทอยสิบสองไปอีก
สิบสอง
ก็ต้องลุ้นรองเท้านินจาครับจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับไม่เป็นไรครับ ก็วางไว้ที่เดิมครับ มาตรงนี้แล้วก็ กลับมาตรงนี้ ชึบ ไม่ออกครับโอ้โห แม่ง คือมีไว้ทำไมวะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่ออก โอ้โห ไม่ได้โชว์สเต็ปเลย คือเขา auto ไปแล้วครับตอนนี้ อ่ากลับมาแล้ว ยังไงครับ จะไปไหน ลงเลย ลงจากเครื่องไปเลยครับ ไม่ลงครับ auto จริงหรือเปล่าวะ ไม่รู้ อ่ะคอยไปก่อน
สอง
โอ้โห มีกันวิกนี่หว่า มันมีกันวิกกี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้มันหมวกสงกรานต์ลิงก์ตัวลิงก์ครับ ไอตัวลิงก์มันก็จะมี อ่า หมวกกันวิกนะครับ อ่า มีหมวกกันวิก สองครั้งนะครับ โอ้โห ถ้าผมโดนเรียกก็คือโดนนั่นน่ะตานี้ นั่นไงครับ โดนเรียกแล้ว โอ้โห แม่งมันเรียกผมทีเดียวครับ เออ เรียก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมบังคับเชิด เจ็ดสิบ ไม่ออก สามสี่ตา โอ้โห ชิบหายแล้ว อือหือ ดีนะไม่ตัดคัด โอเค ขอเบิ้ลสองหน่อยได้ไหม โอเค ดีนะ ที่เบิ้ลสองได้ครับ เมื่อกี้หมวกไม่ออกด้วย
กรุณาเลือก
มาตรงนี้ มา อื้อหือ ไม่ออกครับ เชิดเราไม่ออกเลย
แล้ว
อื้อหือ กูมีไว้ทำไมวะเชิด มีไว้ประดับเฉยๆ แต่ว่าไม่ออก แม่ง
เสี่ยงดวง
อืม ยึดเมืองมา มา ยึดเมืองนี้ให้ไหม ถ้าให้ก็คือแพ้เลยนะ อ่า เขาไม่ให้ครับ อือหือ มันสิบสองได้ไงวะ หมวกไม่ออกครับ
เสี่ยงดวง
โอ้โห แล้วก็โชคดีด้วยจังหวะนี้ โอ้โห เกม ดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมมีไว้ทำไมครับ ผมอยากรู้จริงๆครับ เชิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก โอ้ เกม เกินไป ดูดิ เรียก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ออกเอา ออกเอา อ้าว เรียบร้อยครับ ถ้าไม่กลับเงานะ คูณสี่ออก สวย โอ้โห ไม่อยู่เลยครับ อ่ะ โอเคครับ หลังจากตาแรกผ่านไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในตาที่สองนะครับ อ่า ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ อ่า คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ได้ว่า อ่า เสียงมันชัดเจนไหม อ่า เสียงเกมมันดังไหม หรือ ตอนนี้ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอ้โห เจอกับไวอาชา เอ้ย ไม่ใช่ไวอาชา เป็น อีโว อาชาครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เลือกก่อน
อืมคลิปมันแหลกไหม ก็ อ่า สามารถคอมเมนต์ได้ครับ แจ้งผลการรับฟังได้ครับ อ่า
เย้
อ่า เราได้เปิดเป็นคนแรกครับ ถ้าเจอตัวแบบนี้เราต้องรีบจบวิกนะครับ เราจะยื้อกับมันนานไม่ได้ครับ เพราะว่าแม่ง warp เอา warp เอาครับตัวนี้ เออ โอ้โห ดีนะที่ผมไม่ได้ใส่เลมอนเตอร์มาครับ ถ้าผมเล่น step เดิมก็คือโดนครับ อ่า ดีนะที่ผม อ่า เปลี่ยนมาเป็นเซตนี้ครับ อ่า เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ดีครับ อ่า ผมมองว่านะ เป็นดีสำหรับผม อ่า เซตที่ เซตที่ดีสำหรับผม แต่คนอื่นไม่รู้ว่ามันดีไหม ก็ลองนำมาเล่นดูครับ อ่า ลองไปปรับเปลี่ยน จี้โน้นจี้นี้ครับ ที่เรามีอยู่ใช้ไปครับ อ่า ลองดู อ่า โอเคครับ เบิ้ลสอง สวย ถ้าหากว่ารองเท้านินจาออกบ่อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ โอเค เห็นไหมออกอีกแล้ว รองเท้านินจาเรา อ่า เห็นไหมครับ one turn ได้นะตานี้ เออ ทำไปเล่นไปครับ อืม เห็นไหม ถ้า dimension ออกก็คือจบวิเรียบร้อยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับรองเท้านินจาครับ ออกทอยอยู่คนเดียวครับเรียบร้อยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อีโวอาชาเราไม่ได้ทอยเลยครับจังหวะนี้โอ้โห
ยอดนักลงทุน
แม่งเซตนี้เกรียนมากครับเออก็ลองนำ นำไปเล่นดูครับ อ่าโอเคครับเอาอีกเซตหนึ่งตาแล้วกันเนาะอ่า อีกเซตหนึ่งตาโอ้โห อ่าตัวเราหมดอ่าหมดครับ <laughs> ตัวเราหมด อ่าโอ้โห เอ่อเมื่อกี้แผนที่ arena เนาะลองเปลี่ยนด่านบ้างไหม เปลี่ยนอ่ะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีกว่าเนาะเอา arena นี่แหละอืมเอาเอาด่านโหดนี่แหละเออ ใบ clover หมดว่ะโอ้โหแม่งต้องไปซื้ออีก เออเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปซื้อครับเดี๋ยวเรามาดูของฟรีก่อนนะครับ โอ้โหผมเกลียดมากครับไอ้ใบ clover หมด เออ ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาครั้งนี้โอ้โหได้ใช้ใบ clover เสียเพชรครับอ่าก็คือไม่ใช้ฟรีนะ เรามาดูในกล่องอ่าไม่มีครับ อ่าโอเคครับก็ มีอะไรของฟรีไหมไม่มีต้องไปซื้ออีกโอ้โหแม่งลำบากใจจริงๆกับใบ clover ตรงไหนอ่ะตรงนี้นะครับอ่ะซื้อไปเลยครับห้าเพชร ถ้าใครเล่นสิบดาวคือโดนไปสิบเพชรถ้าใครเล่นหนึ่งร้อยตาต่อวันก็คือโดนไปร้อยเพชรโอ้โหแบบนี้เหรอ ถ้าใครมีครอบครัวก็จะได้เยอะหน่อยนะอันนี้ผมครอบครัวผมไม่เยอะครับอ่าครอบครัวผมมีไม่กี่คนเอง นะครับไม่เน้นครอบครัวสำหรับครอบครัวของผมนะ อ่ะรอสักหนึ่งตาแล้วกันครับ เดี๋ยวจะโชว์ step แบบ one turn แบบเมื่อกี้ให้ดูใหม่ครับอ่าเมื่อกี้ถือว่ามัน combo มากครับ combo มาก เออ combo ที่สุดเลยตามที่ผมเล่นมาแล้ว โหเจอกับคุณคิงครับอ่าเจอกับยุนลังครับอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวแจกนะน่าจะเป็นตัวถาวรแน่นอนครับนั่นนั่นไง
มาดูกันว่าใครจะได้เลือกก่อน เย้ได้เล่นเป็น
โอ้โหมีอันนี้ด้วยเหรอ
คอยลูกเต๋าเลย
เออก็
เข้าสู่อารีนา
รีบจบครับรีบจบอย่าไปยื้อกับมันนานครับตัวนี้แม่งมีหมอกแล้วก็ เราไม่มีโล่ด้วยลำบากใจครับถ้าเล่นกับมันนานตัวนี้
สิบ
ตาแรกครับขอ dimension ติดครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ติดครับสวยครับเบิ้ลสองได้ก็ยังดี
สอง
อ่าจังหวะนี้ขอมาลงตรงนี้
เลือกที่ที่จะย้าย
ขอ dimension ออก dimension ออก
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับตานี้ก็คือไม่อวยครับ ทอยห้าโอเคยังดีที่ทอยห้าได้นึกว่าออกสามแล้วทอยสามได้ก็คือเมื่อกี้โดนนั่นน่ะเมื่อกี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะไปไหนดี มาตรงนี้ครับอยู่ร้านที่สองไม่ปลอดภัย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่า ชึบชึบ อ่ารองเท้านินจาออกครับขอมาลงตรงนี้หน่อยได้ไหม
ตาฉันแล้ว
อ่าโอเคครับถ้าหากว่ารองเท้านินจาออกเราจะได้ทอยต่อไปเรื่อยๆครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อ่าขอออกอีกในได้ไหมรองเท้านินจาครับไม่ออกครับ ถ้าหาออกนะเมื่อกี้สวยเลย one turn ได้เลยเมื่อกี้ อ่าตอนนี้ยุนลังทอยเบิ้ลสิบมาแล้วครับเขาน่าจะมาเตะผมแน่นอนครับอ่าโดนคูณสี่เข้าไป เมืองแพงกว่าเดิมครับ เสียดายว่าตรงนั้นเป็นเมืองปักธงครับถ้าเป็นเมืองสามหลังนะการ์ดแตกไปแล้วครับ อ่า โอ้โห ดีนะที่แปนเขาไม่ออกครับอือและก็ก็ที่สำคัญครับเมื่อกี้หมัดเขาไม่ออกด้วยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับเราโอ้โหตอนนี้การ์ดน่าจะแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เขามีหลุมดำมาไหมไม่มีครับอืมลงมาทำไมตรงนี้การ์ดแตกเฉยอะ
ฉันแล้ว
โอ้โหแม่งอันนี้ เมืองผุดออกว่ะไม่เป็นไรครับทอยสิบสองไปรัวๆครับ ออกสิบอีกโอ้โหชิบหายเลยครับเราต้องลุ้นรองเท้านินจาออกครับโอเครองเท้านินจาเราออกครับ อืมเดี๋ยวผมจะขอมาตรงนี้ครับ ชึบเชิดมาหนึ่งทีครับติดหมวกจังหวะนี้ ยังไงครับขอวางดักตัวเองครับ
แล้ว
พันตัวมาเป็นสายล้มครับจังหวะนี้โอ้โห
สี่
รองเท้านินจาครับรองเท้านินจาออกครับจังหวะนี้โอ้โหเราได้กลับเมืองรัวๆเลยครับ ขอเชิดหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ออกครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไม่งั้นก็สี่ก็ได้ครับสวย
สอง สร้างแลนด์
อืมเมืองไม่ผุดโคตรดีครับ อืมยังไงขอกันไว้นี่ก่อนครับ เออว่ะเมื่อกี้ผมน่าจะไปลายสีเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เสียดายครับ ขอเมืองไปผุดตรงนั้นหน่อยนะชนะเลย รองเท้านินจาออกครับโอ้โหไม่สเต็ปอะไรวะเนี่ย เออ มาตรงนี้ เชิดมาหนึ่งที เชิดออกครับจังหวะนี้โดนครับ จบได้ทั้งวิกทั้งล้มครับจังหวะนี้สวยงามมาก เออ
สอง
ยังไงครับยังไงก็ต้องจ่ายครับแตกแน่นอนครับยุนลังไม่อยู่เลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับขนาดยุนลังก็เอาไม่อยู่ครับยุนลัง บอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่
นักลง
ดีครับอ่าแต่ข้อเสียก็คือไม่มีกันวิกครับข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวครับไม่มีกันวิกเนาะอ่าเรื่องเนรทงเนรเทศไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเรามีหลุมดำช่วยเนาะอ่าโอเคครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการรีวิว อี โว ไดริส ฉบับใหม่ครับอ่าสเต็ปใหม่ก็แล้วกันเนาะอ่าสเต็ปหลังจากโดน nerf เปอร์เซ็นต์ครับก็ถือว่ายังโหดอยู่นะครับอ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ